สำหรับการเดินทางในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับ เรามอเตอร์เวย์นะครับ ได้ให้ความสำคัญมาตลอดเลยครับ ทั้งเรื่องความสะดวกในการเดินทาง ทั้งเรื่องความปลอดภัยบนถนน รวมไปถึงบริการด้านความปลอดภัยนะครับ เราพร้อมดูแลและป้องกันกันตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งในช่วงเวลาปกติ และช่วงเวลาพิเศษอย่างช่วงเวลาเทศกาลครับ หากมีปัญหาใดในการเดินทางให้แจ้ง 1586 อย่าลืมกด 7 นะครับ และในส่วนของการดูแลจุดบริการนะครับ ในปีนี้เราจะต้องร่วมกันช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 นะครับ ความสะอาดความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราจะดูแลทำความสะอาดฆ่าเชื้อในทุกจุดอย่างสม่ำเสมอตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับ และเราจะคอยดูแลผู้ที่เข้ามาใช้บริการตลอดเวลา วางใจได้ในทุกการเดินทางเลยครับ